เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับ รอบนี้นะก็จะเป็นนะครับสำหรับใครที่เล่นเกม Summoners War ตลอดเนาะอาทิตย์นี้นะครับ ก็เรียกว่า อ่าเป็นดันบังคับนะ เพื่อให้เราเก็บแต้มนะครับ ก็ไปฟาร์มเนโครโพลิสกันนะครับ หลายๆคนเนี่ยนะครับผู้เล่นใหม่หรือว่าใครที่เรียกว่าฟาร์ม บี สิบสอง ยังไม่ชัวร์หรือว่าอยากได้ทีมฟาร์มดีๆนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเรามาดูว่าการฟาร์มเนโคเนี่ยนะครับอ่าสามารถใช้ทีมอะไรฟาร์มได้บ้างเนาะก็เดี๋ยวผมจะทยอยนะครับทำให้หลายทีมนะครับอ่าเริ่มต้นทีมแรกก่อนนะครับ ก็เรียกว่า ทีมหมาหมู่เนาะทีมนี้นะครับ อ่าถามว่าชัวร์ไหมก็ไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าเนื่องจากระหว่างทางนะครับมันมีสะท้อนเนาะแล้วก็ ด้วย rune หรือว่า อี เอ็กซ์ ของเราอะครับมันอาจจะมีการล่มบ้างเนาะผมลองกดมาสิบตาครับก็ล่มมาตาหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูทีมแรกก่อนนะ ทีมแรกนะครับที่ใช้ก็คือทีมอินุก็คือทีมหมาหมู่เลยนะครับผมเพราะว่าอินุห้าตัวเลยนะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะประสบปัญหาที่ว่าคุณไม่มีอินุน้ำใช่ไหม งั้นเดี๋ยวผมขอพูดถึงทีมอินุน้ำก่อนแล้วกันเนาะค่อยไปทยอยทีมอื่นนะว่าเราสามารถใช้ตัวอะไรได้บ้างนะครับอ่ะ เดี๋ยวพามาดูก่อนนะครับ อันดับแรกเนี่ยอินุนะครับอินุทำตามมาตรฐานเลยนะก็คือ อ่า defense นะครับให้ถึงเนาะ defense ถึงนะครับในในช่องผมเนี่ยมีคลิปอยู่นะว่าการทำอินุน้ำเนี่ยคุณต้องทำ rune ทำ stat ประมาณไหนนะครับ เพราะว่าต้องไปดูในเรื่องของเสา arena ด้วยนะครับอ่ะสมมุติว่าอินุน้ำของเราลากปกติแล้วนะครับ อินุไฟนะครับให้ใส่ rune อะไรก็ได้ที่เป็น damage ครับแล้วใส่ shield ไปคู่หนึ่งนะครับ เพราะ rune shield เนี่ยจะช่วยนะครับเวลาที่เราโดนสะท้อนนะครับไอ้เกราะตรงนี้ครับมันจะช่วยการ damage สะท้อนได้นะครับ อีกตัวหนึ่งผมใส่เป็นอินุมืดเนาะอินุมืดอาจจะใส่เป็นดูดเลือดก็ได้นะหรือว่าใครจะใส่เป็น อี เอ็กซ์ แบบผมก็ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลงทีมนี้ให้ดูอีกรอบนึงนะครับ อ๋ออันนี้ทีมม้าหมูเนาะ rune อาจจะต้องเรียกว่า อ่า อาจจะต้องเปลือง rune หน่อยนะสำหรับผู้เล่นใหม่อาจจะไม่ไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมพาไปดูทีมอื่นด้วยนะที่ไม่มีอินูน้ำนะครับอ่ะ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยแล้วก็ถ้าเกิดคุณฟาร์ม บี สิบเอ็ด ได้ครับผมแนะนำว่าฟาร์ม สิบเอ็ด เร็วกว่าเนาะเพราะว่าเราต้องฟาร์มถึง สี่ร้อย แต้มถูกไหมในหนึ่งอาทิตย์นะครับฉะนั้นเนี่ย มา บี สิบสอง ถ้าเกิดมันฟาร์มช้าแล้วฟาร์มไม่ชัวร์ครับฟาร์ม สิบเอ็ด ดีกว่า rune สิบเอ็ด ได้ใช้งานแน่นอนนะครับผม แต่ถ้าเกิด สิบสอง เริ่มไหวแล้วแต่แบบอยากได้เวลาที่มันดีหน่อยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูลองดูทีมอื่นๆด้วยนะครับ อันนี้ก็หมาหมูนะเพื่อนๆ ก็ตั้งแต่ลองฟาร์มมามีล่มทีเดียวนะก็คือ จังหวะที่มันเกาะแตกไม่ค่อยติดนะครับ แต่แม่นผมก็โอเคอยู่นะแม่นก็เยอะอยู่นะแล้วก็บางครั้งบางคราเนี่ยแล้วมันก็ต้องขึ้นอยู่กับ จังหวะจริงๆนะเพื่อนๆนะจังหวะ อี เอ็กซ์ ของเราด้วยนะครับถ้าเกิดเราใส่ rune อี เอ็กซ์ เนาะนี่อันนี้ก็โดนลากไปนะครับ ข้อดีของอินูน้ำก็คือมันมี buff counter นะครับ เวลาบอสตีเนี่ยนะปราบตรงนี้เห็นไหมเห็นไหมบางทีมันตายไปก่อนนะ รอบนั้นที่ผมฟาร์มไม่ชัวร์ข้อดีนะครับก็คือ มันมี buff counter เวลาบอสตีมาครับ มันสามารถเคาน์เตอร์บอสแล้วก็ทำลายเรียกว่าทำลายโล่ของบอสนะที่ต้องตีนะครับอ่ะอันนี้ทีมแรกนะครับผ่านไปนะครับ ทีมที่สองนะครับผมทีมที่สอง ทีมที่สองหลายคนน่าจะคุ้นเคยนะครับ เป็น ลาพิษไฟนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมลองลาพิษไฟดูรอบหนึ่งอันนี้คือทีมที่ผมใช้ฟาร์มประจำนะลาพิษไฟให้ทำคีประมาณคีร้อยแล้วก็ดูดเลือดนะครับ ลาพิษไฟเนี่ยเวลาเลือดน้อยนะเอ่อ speed นะครับมันจะเร็วขึ้นนะครับฉะนั้นเนี่ย speed ก็ไม่ต้องทำสูงมากนะครับผมก็แนะนำเป็น rune ดูดเลือดทำ attack เยอะๆแล้วก็ crit rate เกือบร้อยนะครับเวลาที่มันทำ damage เนี่ยมันจะได้ดูดเลือดแล้วก็กลับเข้ามาแรงๆนะครับผม คือ damage มันแรงเห็นไหมมันโดนสะท้อน ด้วยเราก็สามารถดูดเลือดได้นะครับอันนี้คือทีมที่แบบว่าใครที่มีลาพิษไฟนะก็ใช้ฟาร์มได้ยาวๆเลยนะครับผม บางคนอาจจะแบบพี่ผมกำลังปั้นลาพิษไฟ skill ไม่ต้องเต็มก็ได้นะแต่ถ้า skill เต็มมันก็ดีนะดีกว่าไม่เต็มนะครับมันก็เร็วกว่าเนาะ แล้วก็เจ้าตัวลาพิษไฟนะครับเนี่ยเราฟาร์มดัน necro เรื่อยๆครับเราก็จะได้ rune ดูดเลือดมาให้ลาพิษเราใส่ด้วยนะครับผม
อันใหญ่
อ่านี่ก็ตีเข้าไปนะครับ คือลาพีชอะเจ้าลาพีชมันตีหลายฮิตด้วยนะเห็นไหมเวลากระโดดลงไปครับอย่างงี้เห็นไหม เออนะก็เรื่อยๆครับได้ทั้งวันอะทีมเนี้ยนะเพราะว่า ไอตัวที่เหลือมันดูดเลือดไงแล้วอินุมันก็ค่อนข้างถึกเนาะ เวลา necro มันดึงอะมันจะดึงตัวที่ damage สูงไปถูกไหมอินุเราไม่โดนดึงอยู่แล้วนะอินุเรา damage ประมาณสามร้อยนะครับก็จะเป็นลาพิษ อันนี้คือข้อดีของการใส่ rune ดูดเลือดแล้วมาฟาร์มนะครับผม อ่า อันนี้ก็ดูดูเวลาเท่าไหร่อ่าห้าสิบแปดวิเนาะผมเคยทำเร็วสุดอะสามสิบห้าวินะครับ
จับช่วงนั้นให้ตาย
อ่าอันนี้ก็คือถือว่าทีมโอเคเลยนะอ่ะมาดูทีมอื่นนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ไม่มีลาพิษไฟยังไม่ได้ปั้นเนาะ อีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างดีนะครับก็ค่อนข้างเชียร์อ่ะสมมุติว่าใส่โจ๊กไปตัวหนึ่งก็ได้นะแล้วอีกตัวหนึ่งเป็นคีหลักเลยนะครับหรืออาจจะไม่ใส่โจ๊กก็ได้แล้วก็ใส่กิฟฟอนแสงนะครับ เพื่อให้กิฟฟอนแสงมาลากอย่างนี้ก็ได้แต่ว่ากิฟฟอนแสงเราเนี่ยถ้าเกิดใครที่เล่นนะใครที่เล่น ใครที่เล่นนะครับ ใครที่เล่นดัน necro เนี่ยก็ทำให้ speed ออกหลังสุดเลยนะถามว่าของผมทำไมทำ speed แปดสิบเก้าเนื่องจากผมเอาตัวเนี้ยนะครับไปลงหอเฮลนะ ตัวเนี้ยสามารถทำ damage ใส่ธาตุมืดได้แรงมากนะครับธาตุหนึ่งฮิวได้ด้วยเนาะแล้วก็ rune เนี่ยใส่เป็น rune อี เอ็กซ์ ก็ได้นะหรือว่าจะเป็น rune crit dam แบบนี้ก็ได้แต่ speed นะครับ speed แค่ยี่สิบสามสิบก็พอนะครับเอาให้ออกทีหลังสุดอะนะครับ แต่ผมมันออกก่อนอ่ะเดี๋ยวพาไปดูว่าได้หรือเปล่านะถ้าเกิดว่าออกก่อนแบบนี้นะครับ เนี่ย อันนี้มันออกก่อนถูกไหมถ้าออกหลังมันก็จะดีคืออินุนะครับมันจะเปิดเกาะให้เรียบร้อยเลยแล้วก็ ไอ้เจ้ากิฟฟอนนะครับกิฟฟอนกระโดดไปกระทุ้งทีเดียวตายเลยนะครับผม อ่ะ
โอ้
เอาละครับผมมามาดูกันนะว่าพอถึงด่านบอสแล้วเนี่ยมันจะเป็นไปตามที่เราหวังหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเอาเร็วนะเอาเร็วจริงๆนะทำ speed ช้าสุดนะกิฟฟอนแสงนะครับ
ไม่ไม่ไม่ ไอตัวมา ไอตัวมา
นะครับนะ เนี่ยเพราะว่าปกติถ้ามันออกหลังสุดใช่ไหมมันกระทุ้งทีหนึ่งอะเพื่อนๆนะ skill สองทีอะครึ่งหลอดเลยนะเวลาไอ้เจ้าเนโครโพลิสนะเจ้าบอสของเราโดนนะครับ
โอ้
คือกระทุ้งสองทีก็ตายแล้ว <laughs> นะโดยสภาพปกตินะถ้าเกิดมันออกทีหลังนะครับ เห็นไหมคือ คือข้อดีของมันนะเวลาที่ อีนิวครับมันมี buff counter นะแล้วเวลามันเห็นไหมมันสามตัวพาเข้าไปเออเกือบตายนะครับ
เย่เย่เย่
อ่ะอันนี้ก็ฟาร์มได้นะแต่ว่าเวลาจะไม่เร็วเท่าไหร่เนื่องจากว่า
ฮ่าฮ่าฮ่า
มันออกออกก่อนนะถ้าออกหลังจะเร็วกว่านี้นะครับ มาเดี๋ยวมาดูอีกทีมนึงนะครับอีกทีมนึงก็เรียกว่าเป็นทีมที่ อ่าเวลาอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่ว่าฟาร์มได้เหมือนกันนะก็คือทีม เรียกว่า damage ค่อนข้างแกว่งนะครับทีมนี้แต่ว่า ถ้าเพื่อนๆมีเนาะก็ใช้ฟาร์มได้นะนั่นก็คือทีมจากบูมนั่นเองนะครับจากบูมเนี่ยข้อดีของมันก็คือมันตีหลายฮิตถูกไหมแล้วเวลามันตีมันจะพาเพื่อนไปด้วยนะครับก็ฟาร์มได้เนาะโจ๊กนะโจ๊กตัวนี้ผมเอาไว้ เอาไว้เล่นอะไรเราไว้เล่นใน guild war นะครับถ้าทำคีย์ลอยได้จะดีมากนะ ฟานนะครับฟานเอาแค่เอาให้ไวไวกว่าตัว damage ก็คือ buff ดาบก่อนก็พอนะครับ ถ้าใครมีฮาโป้ใช้ฮาโป้ฮาโป้ดีกว่าเนาะเพราะฮาโป้ skill มันหลายฮิตกว่านะครับผม แต่ถ้าเกิดเราแบบว่าเออเราเรามีฟานแล้วเราไม่ต้องปั้นฮาโป้ก็ได้นะถ้าจะปั้นฮาโป้มาเล่นแค่ด่านนี้ก็ไม่ต้องปั้นแล้วฟานก็ได้เนาะ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปทำทีมอื่นอยู่แล้วถูกไหมอันนี้ก็เป็นทีมที่แบบว่าเรียกว่าเออ ใช้ก่อนชั่วคราวอะไรอย่างนี้นะครับ
โอ้ โอ้
การเลี้ยง speed ก็สำคัญนะเพื่อนๆนะการเลี้ยง speed นะถ้าเกิดว่าเราเลี้ยง speed ดีๆเนี่ยออกหลังออกช้าเนี่ยนะครับ เอ่อทำให้เวลาฟาร์มของเราเนี่ยมันไวขึ้นนะครับผม
อ่าอัน
อย่างอย่างเมื่อกี้เห็นได้ชัดเลยนะแค่กิฟฟอนอะ
ใหญ่
กิฟฟอนปกติถ้าออกช้านะครับฟาร์มไม่ถึงนาทีนะครับผม
เลย
พอออกเลยเห็นไหมปาเข้าไปนาทีครึ่งนะครับ
อืม
หลายคนที่แบบว่ายังไม่ไต่หอเฮลนะแต่ว่าแบบ เออปรับ rune มาใช้หน่อยก็ได้นะปรับ rune ออกมาให้กิฟฟอนมันเอามาฟาร์มด่านนี้ก่อนก็ได้แล้วก็เดี๋ยวไปไต่เฮลแล้วก็ปรับอีกทีก็ได้นะครับ
โอ้
อ่าอันนี้ damage อะถามว่าฟาร์มดีไหมฟาร์มดีนะแต่ damage มันจะแกว่งนะครับก็คือเวลามันจะ มันจะแกว่งบางทีมก็ อี เอ็กซ์ บ้างนะบางทีมก็ไม่ X นะครับอ่าอันนี้ก็หนึ่งนาทีนะครับผมสำหรับทีมนี้นะอ่าเดี๋ยวผม ให้เพื่อนๆดู rune ก่อนเมื่อกี้ลืมดู rune คาวเกิลเนาะไม่ใช่คาวเกิลจากบูมนะครับอ่ะเดี๋ยวเปิด rune ให้ดูก่อน อ่าอันนี้บูมน้ำนะครับบูมน้ำ damage หลักนะถามว่าใช้บูมธาตุอื่นได้ไหมบูมน้ำดีกว่าครับผมบูมน้ำเนี่ยตัว skill passive นะครับมันจะสร้างความเสียหายได้เยอะกว่านะครับผมแล้วก็ จากบูมพยายามทำ rune ให้เอ่อเลือดนะครับเลือดสัก แปดพัน ขึ้นไปเนาะ def สักสามร้อยแล้วก็ ที่เหลือก็เป็น attack นะ crit rate เยอะๆหน่อยนะครับ แล้วก็อันนี้อ่ะอันนี้ผมคีร้อยไปเลยเนาะ rune มั่วเลย <laughs> เออนะครับอ่ะอันนี้ดู rune นะเห็นไหม ถ้าใส่เป็น อี เอ็กซ์ จะดีกว่า อี เอ็กซ์ อาจจะไวกว่านี้ด้วยนะครับตอนนั้นนะผมเอาจากบูมอะไปทำไปลองฟาร์มในโคไม่ใช่ในโคไปลองนี่มังกรสามหัวนะครับ rune มันก็เลยเป็นแบบนั้นแล้วก็ยังไม่มีเวลานั่งแก้นะก็คือไม่ค่อยได้ใช้อะครับอ่ะหรือว่าใครจะเล่น Guild Wars Siege War เนี่ยคุณสามารถใส่เป็นดูดเลือดได้นะแล้วก็ ใช้เป็น rune ดูดเลือดได้เลยเนาะแล้วก็ถามว่าฟานจำเป็นไหมผมก็ว่ามันจำเป็นนะ คือมันคอยฮิวแล้วก็มี buff ดาบไงแต่ถ้าเกิดเราไม่มีฟานอะสมมติว่าไม่มีฟาน อินุไฟอินุไฟสายเกาะหรือจะตัวนี้ก็ได้นะตัวนี้แจกมานานแล้วก็ บางคนอาจจะไม่มีเนาะสำหรับอบิเกลนะครับมันชื่ออบิเกลใช่ไหมธาตุน้ำเนาะธาตุน้ำก็ดีนะก็มาฟาร์มในโคได้เหมือนกันนะครับ อ่าเดี๋ยวลองให้ดูนะครับเดี๋ยวลองให้ดูแบบไม่มีไม่มีดาบไม่มีฮิวนะเออจะฟาร์มเป็นไงบ้างนะครับแล้วใส่อินุมา อินุข้อดีของมันก็คือมันถ้ามันติด passive นะครับก็คือมันจะข่วนปับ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 แล้วก็มันลากเพื่อนได้ครับผม เออนะ <laughs> มีบ่นมีบ่นนะ โดน อี เอ็กซ์ นะก็คือมันเป็นปกติอยู่แล้วนะ อี เอ็กซ์ นะครับเจอทุกที่นะครับไม่ว่าจะเป็น อาร์ ที เอ หรือว่าใน Guild Wars Siege War เนาะ อ่านี่ก็เป็นแนะนำทีมต้องฟาร์มเนโคนะเพื่อนๆก็ลองไปประยุกต์ใช้นะของเราเองนะครับหรือว่าใครเนี่ยถ้าไม่มี monster ตัวไหนเนี่ยลองลอง cap แล้วก็คอมเมนต์นะครับใต้ ใต้โพสต์ผมได้นะไม่ว่าจะเป็นโพสต์ในกลุ่มนะครับกลุ่ม Summoners War ก็ได้อ่ะหรือว่าจะเป็นโพสต์ใน ในเพจ BLUECHANEL ก็ได้นะครับผมหรือว่าแต่ถ้าคอมเมนต์ใต้คลิป YouTube ว่ามันมันดูยากนะเพราะว่ามันมันแนบรูปไม่ได้ถูกไหมแต่ถ้าเป็นในเพจในกลุ่มเนี่ยมันจะแนบได้ง่ายกว่านะครับอ่ะ ก็โดนดึงไปปาบก็ให้นะครับโอ้เกือบตายเลย เวลาเราตีนะครับอย่าลืมนะครับผมไปตั้งค่าด้วยนะแล้วก็เลือกเป็นเนี่ยครับ ลำดับการโจมตีนะ Force Dungeon นะครับเลือกเป็นกักวิญญาณก่อนก็คือช่วยเพื่อนมาก่อนแล้วค่อยไปตีบอสนะครับให้เพื่อนเรากลับเข้ามาไปช่วยตีบอสก่อน เห็นไหมพอมันไม่มีตัวฮิวนะมันก็ทำ damage ได้ไม่สุดนะครับเออมันก็จะลื่นแบบนี้นะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ดูดเลือดไงแต่ถ้าเราใส่ดูดเลือดนะครับผมมันก็จะยืนไหวแหละเนาะ อ่ะ เรียบร้อยนะครับก็โอ้เกือบไม่ผ่านเนาะ โอเคครับหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับใครชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับ BLUECHANEL ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ